สำหรับบูธรถยนต์โตโยต้าภายในงานมอเตอร์โช2025นะครับมาพร้อมแนวคิด Move Your World, Move All Opportunity นะครับขับเคลื่อนโลกของคุณขับเคลื่อนทุกโอกาสให้เป็นจริงนะโดยยกมาครบในทุก Line Up เลยแล้วก็เปิดโอกาสให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของได้ง่ายๆมาพร้อมกับแคมเปญน,นะครับโปรโมชั่นและบริการหลังการขายที่ยกระดับดีขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญใครอยากได้รถกระบะทำมาหากินทั้ง Toyo ต a h i Lu ักซ์ โตยต้าไฮลักแชมป์นะครับงานนี้นะพิเศษเลยกับดิวที่สุดแห่งปีครับออกรถได้เลยวันนี้นะครับดอกเบีย้ย0%ไม่ต้องคำ้ำอนุมัติง่ายนะครับเพราะว่าทางโตยต้าครับประกาศชัดว่าเข้าร่วมโครงการสินเชื่อรับประกันเช่าซื้อของบอสย SME pickup ส่วนรายละเอียดในบูธจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ สำหรับรถเด่นบนเวทีนะครับรถไฮไลท์นะปีนี้โตยต้าอาจจะไม่ได้มีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่นะครับแต่ว่ารถไฮไลท์ ight, เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้วนะครับกับนี่เลยนะ All New Toyota Camry นะครับก็เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะแล้วเราก็มีทำคลิปรีวิวขับขี่ไปก่อนหน้านี้แล้วใครที่อยากดูในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับย้อนกลับไปดู คลิปก่อนหน้านี้ได้นะแน่นอนนะครับโตโยต้าแคมรี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถซีดานในกลุ่มดี e gment ที่ขายดีที่สุดณเวลานี้นะครับมาพร้อมกับขุมพลังที่เป็น Hybrid แล้วนะเป็น H.E.V ทั้งหมดเลยราคารุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่1,455,000บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ภายในงานนี้นะมาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับกับดอกเบี้ย1.59%นะครับแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น1ให้อีก หนึ่ปีเลยอ่ะใครอยากได้นะครับซีดานตัวถังใหญ่นะครับมีความประหยัดนะมีความเป็นไฮบริดออปชันฟีเจอร์แบบจัดเต็มนะครับดอกเบีย้ยพิเศษฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง มาจับจองเป็นเจ้าของได้ที่บูธโตโยต้าภายในงานมอเตอร์โช2025ครับสําหรับด้านหน้าบูธครับก็จะแบ่งเป็นโซนๆน,นะโซนแรกที่คุณจะได้ชมเลยก็คือโซนที่เป็นกลุ่มรถ Hybrid หรือว่าโซน HEV นั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนนะรุ่นที่ขายดิบขายดีแล้วก็หลายคนน่าจะอยากได้นะครับกับ t o y o ต้าโคโรล a ่าครอนะก็ต้องบอกว่าเป็น CSUV นะตัวถังใหญ่คุมพลัง Hybrid นะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายๆนะ9,99,000บาทภายในบูธนะครับแคมเปญเน่ยเขามาพร้อมกับดอกเบีย้ยเริ่มต้นเนี่ย0.89%แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น1ให้อีก1ปีนะครับ mm hmm. นอกนอจากนั้นครับคุณจะได้ในเรื่องของฟรีแพ็กเกจเช็คระยะครับ10,000ถึง50,000โลเลยกับตัวสมาร์ทแพนของเขานะใครอยากได้ t o ต a c ต้ o l l รา r o s s นะดอกเบีย้ยก็ดีนะครับแล้วก็ของแถมก็ดีด้วยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ขายดีแน่นอนอยู่ในโซน HEV จะไม่พูดถึงในเรื่องของขุมพลังไฮบริดได้ยังไงต้องบอกว่าถ้าพูดถึงขุมพลังไฮบริดอะแน่นอนนะครับ โตโยต้าคือเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะคุณมั่นใจได้นะครับมอบความคุ้มค่านะทั้งในเรื่องของราคานะครับในเรื่องของความประหยัดน้ํามันในเรื่องของคุณภาพอันนี้คือไว้ใจได้เลยและที่สําคัญในเรื่องของการรับประกันนะครับระบบไฮบริดของโตโยต้าเนี่ยรับประกันให้ถึง10ปีเลยนะเพื่อนๆน,นะก็ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของขุมพลังไฮบริดนะคงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าโตโยต้าเขาคือเบอร์หนึ่งจริงๆนะครับและนี่คืออีกหนึ่งรุ่นกับขุมพลังไฮบริดครับกับ t o y o ต้าโคโร l อัลติสนะครับเร็วๆนี้จะมีคลิปฟู r e ีวิวออกมานะผมเอารถมาทําแล้วนะก็รอสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Toyota c o คโร l อัลติสนะครับจริงๆเนี่ยเพิ่งจะเพิ่มในตัว Minor c h a ชนมาเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับตัวเนี้ยที่เอามาโชว์เนี่ยก็จะเป็นตัว GR Sport เลยเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับระบบช่วงล่างอะไรต่างก็จะเซ็ตขึ้นมาเป็น GR โดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีความสปอร์ตโชบเฉียวออปชันฟีเจอร์ก็ จัดเต็มและที่สำคัญครับถ้าเทียบกันในกลุ่มนี้นะที่เป็น C s e gment ด้วยกันเนี่ยโต o ยต้า r o l l a a l ติ s เนี่ยราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับก่อนหน้านี้เพิ่งทำคลิปรีวิว Honda Civic ตัว R S ไปนะครับตัวเนี้ยชนกันเต็มๆเลยกับตัว Altis G R Sport นะครับในงานมาพร้อมกับแคมเปญอะไรนะครับนี่เลยดอกเบี้ยเริ่มต้น1.65นะครับแล้วก็ฟรีประกันไปชั้น1 1ปีแล้วก็รับเพิ่มฟรีแพ็กเกจเช็คระยะ 1น0 0 0 0ถึงห้าหมกิเมตรสมาร์ทแพลนนะครับก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยถูกนะแล้วก็เพิ่มประกันภัยชั้นหนึ่งให้แล้วก็ฟรีพวกแพ็กเกจเช็คระยะทั้งหมดเลยก็คือคุณซื้อไปแล้วก็เข้าศูนย์เช็คระยะแรงต่างก็คือไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเติมแล้วนะครับกว่าจะ50,000กิเมตรเนี่ยก็ประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลยทีเดียวแล้วอย่างที่บอกไปในเรื่องของความเป็นไฮบริดของโตโยต้านะครับแน่นอนไม่จุกจิกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราคาขายต่อก็มีการันตีจาก โตโยต้าชัวด้วยสําหรับราคาเริ่มต้นของโตโยต้าโค l า a a ลติสนะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่8 9 4 0 0 0บาทเท่านั้นนอกเหนือจากรถยนต์นั่งรถ SUV แล้วนะในกลุ่มที่เป็นไฮ b r i d ของ Toyota เนี่ยก็จะมีนี่ด้วยนะครับโตโยต้าอัลพนโตโยต้าเวลฟายนะก็จัดอยู่ในโซนนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Toyota าอัลพแล้วก็โตโยต้าเว f i ายนะทุกคนน่าจะทราบกันดีนะก็เป็น รถที่บ่งบอกถึงความสำเร็จในชีวิตคุณนะเป็นรถ MPV ที่มีความสะดวกสบายสูงสุดนะครับภาพลักษณ์ดูดีนะครับสำหรับภายในงานนี้ทาง t ต y o ต a ก็ประกะาศชัดเจนเลยว่าใครที่จองทั้งตัวอ l p h าธนะครับหรือว่าตัวเวลไฟเนี่ยคุณจะได้รับในเรื่องของแพ็กเกจเช็คระยะ1,000 10, 0ถึง50,000กิโลเมตรนะครับก็ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะเท่านั้นยังพอนะครับจองวันนี้ สามารถรับรถได้เลยนะมีตัวรถพร้อมส่งมอบไม่ต้องรออีกต่อไปนะครับทั้งตัวเอา a r d แล้วก็ตัวเวลไฟเลยนะครับอันนี้เป็นตัว Toyota าเอา a r d นี่เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากได้มากๆนะครับแต่ว่าไม่มีปัญญาแน่นอนนี่เป็นไ,ไงภาพลักษณ์ดูเป็นผู้บริหารขึ้นมาไหมนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆรถในกลุ่มนี้มันก็โดนรถ EV จาก ค่ายจเนี่ยมาตีเหมือนกันนะสำหรับตัวเอาผ่าแล้วก็เวลไฟน,นะครับแต่แน่นอนนะครับผู้บริหารจริงๆหรือว่าคนที่ต้องการภาพลักษณ์ความักชรี่หรูหราจริงๆแล้วก็ความมั่นใจในเรื่องของตัวรับประกันก็ดีนะครับหรือว่าราคาขายต่อแล้วก็ในเรื่องของศูนย์บริการก็ดีนะครับโตโยต้าก็ยังได้เปรียบในเรื่องนี้มากๆนะศูนย์บริการของเขานะครับ450แห่งทั่วประเทศนะมีอะไรทุกอย่างสต็อกพร้อม ทุกอย่างนะครับรับประกันงานซ่อมด้วยนะครับซึ่งรุ่นที่เป็นคู่แข่งในค่ายที่เป็นค่ายจีนเนี่ยผมบอกเลยถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยรอซ่อมเนี่ยยาวๆแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับคู่หูคู่ฮานะโตโยต้าเวลไฟล์ราคาเนี่ยสี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทก็ได้แพ็กเกจเดียวกันนะครับเช็คระยะหนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับแล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบเลยคือเดินเข้ามาจองวันนี้ปุ๊บก็ ส่งมอบรถได้ทันทีเลยนอกเหนือไปจากโซนไฮบริดที่มีความคุ้มค่าในเรื่องของความประหยัดน้ำมันแล้วนะครับคุ้มค่าด้านราคาต้องโซนนี้เลยกับ e ีโคคายอดนิยมของคนไทยครับ Toyota y ยา i s a t ทีนะราคาเริ่มต้นเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ549,000บาทมาพร้อมกับดอกเบี้ย0นะครับแล้วก็ขยายเวลารับประกันเป็น5ปีหรือ 150,000กิโเมตรเลยนะ oh. เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณยังได้รับช้อยทางเลือกอีก2ทางเลือกครับจะเป็นผ่อนเริ่มต้น4,993บาทต่อเดือนก็ได้นะครับหรือจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้น0%ก็ได้หรืออีกหนึ่งทางเลือกต่อที่2นะครับฟรีชุดแต่งลุโซก็คือชุดแต่งแบบคันนี้เลยรอบคันทั้งคันฟรีไปเลยแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น1ให้อีก1ปีอ่า คุณเลือกได้นะครับจะผ่อนสบายๆหรือจะดอกเบี้ยศหรือไม่เอาทั้ง,งนั้นจะเอาชุดแต่งหล่อแบบนี้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเลือกเอาเลยนะหลากหลายมากๆแต่ถ้าคุณไม่ชอบทรงซีดานอยากได้แฮชแบกนะครับก็นี่เลยโ o ยตายาริสสปอร์ต Sport, นะครับทรงแฮชแบกห้าประตูนะแล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นราคาเริ่มต้นนะห้า0สนบาทนี่เลยนะครับได้ในเรื่องของการขยายเวลารับประกันเหมือนกันนะครับ5ปีหรือ 150,000กิโลเมตรแล้วก็คุณสามารถเลือกได้2ช้อยเหมือนกันนะครับจะเป็นผ่อนเริ่มต้น5 8 4บาทต่อเดือนก็ได้หรือดอกเบีย้ยเริ่มต้น0%ก็ได้อันนี้คือช้อยที่1ช้อยที่2ครับฟรีชุดแต่งลุโซหรือจะเลือกฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอันนี้คุณก็เลือกได้เช่นเดียวกันอยากได้แบบไหนตรงใจคุณที่สุดคุณก็มาเลือกเอาแต่ผมบอกเลยนะครับอีโคคาร์ทั้ง2รุ่นไม่ว่าจะเป็นตัว A t ทีหรือว่าตัวแฮทชแบ็กหประตูเนี่ย ราคาผ่อนต่อเดือนถูกมากนะถูกกว่ารถมอเตอร์ไซค์อีกเนี่ยห้าพบาทคุณก็เป็นเจ้าของโตโยต้ายาริได้แล้วและแน่นอนครับใครที่อยากได้รถกระบะทำมาหากินต้องมาโซนนี้เลยกับโซนรถกระบะ t o โยต้าไฮ u ักซีโแล้วก็โตโยต้าไฮรักแชมป์นะอย่างที่บอกไปตอนต้นนะเขาเข้าร่วมในเรื่องของโครงการรับประกันสินเชื่อเช่าซื้อนะครับของบอสอยเอสเอ็มอีปิกอใครอยากได้รถกระบะวันนี้โอกาสมาถึงแล้วนะ ออกรถได้เลยดอกเบี้ยศูนเปอร์เซนต์นะครับไม่ต้องค้ำนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของได้ไง่ายๆนะแต่ในโซนนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวแต่งมาจัดแสดงด้วยนะครับอย่างคันนี้จะเป็นโตโยต้าไฮลักซ์นโวที่ชนะการประกวดในเรื่องของกาลาด์มาสเตอร์นะครับก็จะเป็นการตกแต่งในสไตล์แบบออฟโรดแต่ใส่มาในตัวเตีย้ยอะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะว่าตัวเตี้ยแต่งออฟโรดหน้าตาเป็นยังไงก็มาชมคันจริงที่บูธโตโยต้าได้นะค,คันนี้เท่มากๆนะใส่ล้อโอแซดด้วยนะครับแล้วก็ ในเวอร์ชั่นสแตนดาดก็มีแต่งโชว์เหมือนกันอันนี้จะเป็นอะไรของทาง t o y o ต้นะครับก็จะมีในตัวของยกสูงนะครับมีตัว GR Sport นะก็แน่นอนนะพระเอกของ Hilux Revo นะครับซึ่งในรุ่นย่อยต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายนะโ o โยตา้า u x ล e v ซเองเนี่ยเขาก็มีแคมเปญโปรโมชั่นที่ น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าในยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะทุกคนน่าจะอยากได้รถกระบะที่ไปต่อยอดธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการนะทำม SME ขนส่งแรงต่างเนี่ยน่าจะอยากได้รถกระบะที่เอาไว้ทำมาหากินใช่ไหมเดี๋ยวพาไปชมครับว่า โตโยต้าเขาแต่งในตัวโตโยต้าไฮลักแชมป์เนี่ยออกมาหน้าตาเป็นยังไงภายในปีนี้นะว่าไปทําธุรกิจอะไรกันบ้างไปและนี่คือ1ตัวอย่างของธุรกิจ SME ที่ทําได้โดยใช้โตโยต้าไฮลักแชมป์ครับนี่คือรถนะฟู้ดทักร้านไส้กรอกนะเทอร์สตี้แท็บนะครับ AFM X ไฮลักแชมป์นี่นะครับคุณสามารถซื้อโตโยต้าไฮลักแชมป์นะไป ดัดแปลงนะครับเพิ่มเติมแรต่างเปลี่ยนเป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณได้แค่นี้คุณก็มีรถมีธุรกิจทำมาหากินได้แล้วนะครับอย่างโตยต้าไฮรักแชมป์เองเนี่ยราคาเริ่มต้นเ,นเป็นเจ้าของได้ง่ายมากๆนะครับ459,000บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นขนส่งก็ดีหรือว่าผู้ประกอบการ ธุรกิจก็ดีนะครับมีทางภาครัฐเนี่ยค้ำประกันให้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ t ต y ยต้าไฮรักแชมปได้เลยซึ่งคุณจะได้รับอัตราดอกเบีย้ยพิเศษนะเมื่อซื้อ t ต y ยต้าไฮรักแชมปแล้วก็เอาไปต่อเติมเปลี่ยนรถให้เป็นธุรกิจแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างแรกหรือถ้าอยากซื้อไปแต่งนะครับแนวทางการตกแต่งก็มีให้ชมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางการตกแต่งนะมาในสไตล์แบบคอกซิ่งนะทรงซิ่งด้วยแล้วก็เอาไปทำอาหากินได้อาจจะรับ จ้างขนของย้ายที่อยู่อะไรประมาณนี้ตัวตั้งไฮรักแชมป์ทำได้นะครับนี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว2.4ดีเซลเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาเนี่ย597,000บาทนี่ดอกเบีย้ยเริ่มต้นเนี่ย1.55นะครับแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย4,751บาทต่อเดือนคุณสามารถเลือกได้คุณอยากจะได้ดอกเบีย้ยถูกๆนะครับเลือกได้หรือผ่อนถูกๆเป็นผมมาผมเลือกผ่อนถูกๆดีกว่า 4,751บาทต่อเดือนแล้วก็เอาคันนี้ไปทำมาหากินคุณได้ค่าผ่อนรถแน่นอนเป็นไงคุ้ไม่เลนเพื่อนคุณเอาไปวิ่งเนี่ยรถข้อวิ่งขนของส่งของเนี่ยสามสี่เที่ยวคุณก็ได้ค่าผ่อนรถต่อเดือนแล้วนะครับแล้วคุณก็ได้รถเป็นสมบัติเป็นทรัพย์สินของคุณบีขุเป็นไงโคตรคุ้มนะก่อนหน้านี้ใครที่บอกว่าเฮ้ยสินเชื่อมันปล่อยยากซื้อยากอยากได้เหมือนกันแต่ว่ามันมันซื้อไม่ได้ วันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่าตอนนี้ทางโตโยต้าเขาก็เข้าร่วมกับพสยอเป็นที่เรียบร้อยนะทางรัฐคํำประกันให้แล้วนะคุณอยากได้รถมาเลยมาซื้อเลยแล้วบอกว่าจะเอารถไปทําธุรกิจจะทําแบบนั้นแบบนี้ซื้อพร้อมตัดแปลงทาธุรกิจของคุณรับดอกเบี้ยพิเศษไปอีกนะแล้วก็อย่างที่เห็นผ่อนต่อเดือน4,700กว่าบาทบ้าไปแล้วนะครับนี่รถกระบะนะเพื่อนๆแล้วก็อีกหนึ่งแนวทางการทํามาหากินนะครับกับ เพสสปาเป็นไงนะขายของกินก็ทําได้หรือใครแบบรักสัตว์เลี้ยงสัตว์นะครับคันนี้เลยเพสสปานี่มาดูมาดูด้านข้างดูด้านข้างคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวล่างลงมานะจะเป็นรุ่น2.7นะตัวนี้เป็นเบนซินเกียร์ออโต้นะครับเนี่ยราคา488,000บาทเท่านั้นนะนะครับเนี่ยราคาเนี้ยผ่อนก็ถูกดอกเบี้ยก็ถูกแล้วก็เนี่ยทำธุรกิจนี่เพสสปาหน้าตาเป็นไงเอารถกระบะมาทำอาบน้ำตัดขนน้องหมานี่เห็นนะ มีแท้งอาบน้ําติดแอร์มีตัวเป่าขนไดขนมีที่จับน้องหมาใดต่างจริงๆคุณขับเข้าไปในหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งก็ได้นะเขาเลี้ยงหมายเยอะแยะเนี่ยคุณวันหนึ่งคุณรับสัก5ตัวเงี้ยคุณก็ได้ค่าผ่อนรถแล้วนะครับแล้วคุณทําทั้งเดือนยังไงมันก็เพิ่มพูณเป็นกําไรแน่นอนนะบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้ทำมาหากินได้ดีมากๆราคาก็ถูก นี่คืออีกหนึ่งแนวทางการตกแต่งนะอันนี้เป็นในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวแต่ถ้าใครเป็นผู้ประกอบการขนส่ง SME ต่างๆต้องฟังนี้เน่เป็นไงตู้ทึบตู้ทึบทึบสูงนะครับกับ Toyota Hilux Champ เหมือนกันนะแต่อันนี้เขาตกแต่งดิสเพย์มาในสไตล์แบบขนส่ง e x p r e s s Delivery หรือจะเป็นขนส่งแบบวิ่งข้ามจังหวัดขนปลาขนกุ้งขนตู้แช่ตู้ไม่แช่อะไรต่างๆคุณก็ ไปปรับแต่งเอาเองและถ้าซื้อแบบเป็นฟีดนะซื้อทีเดียวแบบ10คันได้ดอกเบีย้ยพิเศษได้ผ่อนเริ่มต้นคุ้มมีบอสอยอค้ำประกรนันอีโอ้โหเป็นไงธุรกิจของคุณรุ่งเรืองแน่นอนสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษของ t o y o ต้า i l u ักนะครับ t ต y ต้ h ไ Lu ักซ์ดีโวจีอรุ่น 4x4 คู 4, เนี่ยราคาเริ่มต้น1,479,000บาทรับข้อเสนอดอกเบีย้ยอัตราพิเศษครับหรือฟรีประกันภัยชั้น1 To y ต a แคร โตโยต้าไฮรักซ์ดีวอสมาร์คแคร dition ราคาเริ่มต้น669,000บาทรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้น4,999บาทต่อเดือนหรือดอกเบีย้ยเริ่มต้น0.29%พร้อมประกันภัยชั้น1 t o y โตโยต้าแคร์พ y o t โตโยต้าไฮักซ์ดับเบิลแคร e พรีลันเนอร์ร็อครับราคา1,136,000บาทดอกเบีย้ยเริ่มต้น0.40%พร้อมประกันภัยชั้น1 t o y โตโยต้าแคร์ สำหรับ Toyota Hilux Devo Double c a บิลแค n พีนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่881,000บาทรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้น8,805บาทต่อเดือนแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง t ตโยต้าไฮลักแชครับราคาเริ่มต้น459,000บาทสำหรับผู้ประกอบการขนส่งและก็ผู้ประกอบการธุรกิจนะครับรับดอกเบี้ยอัตราพิเศษเมื่อซื้อไฮลัก c h แชมพร้อมดัดแปลงหรือต่อเตอิมเพื่อทํา ธุรกิจทุกรูปแบบและภายใต้โครงการค้ำประกันสินเชื่อเช่าซื้อบอสอย,ยอที่ทางบริษัท t ตโยต a าลีซ i n g ประเทศไทยจำกัดมีข้อเสนอและเงื่อนไขพิเศษในการพิจารณาสินเชื่อนะครับของลูกค้าในกลุ่ม SME แล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของรถ Toyota h ไ l u ัก e v โวและวก็โตโยต้าไฮรักแชมปได้ง่ายที่สุดกับดีลที่สุดแห่งปีจากโตโยต้าลีซิ่งสามารถออกรถได้เลยวันนี้ดาวเริ่มต้น0%ไม่ต้องมีผู้คำ้ำ พร้อมดอกเบีย้ยพิเศษอนุมัติง่ายและท้ายสุดครับไม่พูดถึงคันนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะมาบู t o ยต้ากับ t o y o ้าฟอร์จูเนอร์นะ king of PPV นะยอขายอันดับห13ปีนะครับขุมพลังนะครับซูเปอ GD power นะก็มีให้เลือกทั้ง2.4 2.8อันนี้แล้วแต่ชอบเลยแล้วก็มีรุ่นที่ราคาถูกนะครับราคาเริ่มต้นอย่างตัว l e a d e r S เนี่ยราคาจะอยู่ที่1 2 3 1. 9 0 0 0บาทเท่านั้นนะเพียงเท่านี้คุณก็เป็นเจ้าของ t o y o t a Fortuneur ได้แล้วนะครับแล้วก็มาในงานก็จะมีแคมเปญน,นะครับดอกเบีย้ยพิเศษ0.89%แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนหรือจะเลือกผ่อนเริ่มต้น15,352บาทแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น1ก็ได้นะเลือกเอาระหว่างดอกเบีย้ยถูกกับผ่อนเริ่มต้นถูกนะเพียงเท่านี้คุณก็เป็นเจ้าของเตยตา ฟอร์จูเนแล้วสำหรับโปรโมชั่นของ Toyota Fortuner นะครับในรุ่น Leader S ราคาเริ่มต้น1,239,000บาทรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้นเพียง9,305บาทต่อเดือนหรือ เลือกลับดอกเบี้ยพิเศษ0.89%พร้อมประกันภัยชั้น1ส่วนในรุ่น toyota fortuner l e g e n d e r นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ย1 6 4 3 0ล้บาทคุณมีสิทธิ์เลือกซื้ออุปกรณ์ตกแต่ง wide body part package นะครับราคาพิเศษเหลือเพียง2,900บาทต่อชุดเท่านั้นนะก็ลดลงมา1,000 0เลยและสามารถเลือกผ่อนพร้อมกับตัวรถได้เลย เพิ่มเพียง192บาทต่อเดือนเท่านั้นนอกเหนือไปจากแคมเปญโปรโมชั่นลดแรกแจกแถมแล้วนะครับในเรื่องของการรับประกันในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับปีนี้ Toyota าเขาก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นกับ Toyota c ทัสเซอร์วินะเป็นแคมเปญใหม่ที่พิ่ง ออกมาเลยนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆดังนี้เลยครับศูนย์บริการมาตรฐานกว่า400แห่งทั่วประเทศรับประกันงานซ่อม1ปีหรือ20,000กิโลเมตรมั่นใจได้ครับช่างผู้ชำนาญที่ผ่านการอบรมและรับรองจากโตโยต้าความพร้อมด้านอะไหล่ในราคาที่เหมาะสมและไม่ต้องรอนานเปิดประสบการณ์ใหม่ในการดูแลลูกค้าผ่านแพลตฟอร์ม T Connect ครับที่ให้คุณเนี่ยสามารถนัดคิวและเข้ารับบริการได้อย่างสะดวกสบาย รวมถึงการสะสมคะแนน TCFR+ ครับเข้าศูนย์ตามนัดพัฒระดับความคุ้มยิ่งคุณเช็คระยะต่อเนื่องที่ศูนย์บริการมากเท่าไหร่คุณยิ่งอัปเกรดยกระดับความคุ้มพร้อมรับสิทธิประโยชน์มากมายอาทิเช่นขยายเวลารับประกันคุณภาพตัวรถนานสูงสุดถึง8ปี ส่วนลถในศูนย์บริการจนถึงสิทธิพิเศษสำหรับซื้อรถยนต์ใหม่คันถัดไปและสุดท้ายครับกับบริการโตโยต้าชัวให้ลูกค้าเกิดความสบายใจตลอดการใช้รถ Toyota กับบริการทางเลือกสำหรับการขายต่อรถยนต์ในราคาสมเหตุสมผลแบบ One Stop Service ต้องบอกว่า Toyota ปีนี้นะจัดใหญ่จัดเต็มตั้งแต่ต้นปีนะมีแคมเปญโปรโมชั่นข้อเสนอสุดพิเศษให้คุณเนี่ยได้เป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้ไปเนี่ย ุ่นใจในเรื่องของการบริการหลังการขายแบบครบวงจรนะครับแล้วก็ใช้เสร็จแล้วขายต่ออยากเปลี่ยนคันใหม่ก็มีโตโยต้าชัวการันตีค้ำประกันในเรื่องของราคารถมือสองให้อีกนะครับให้ถึงขนาดนี้แล้วนะครับใครอยากเป็นเจ้าของรถ Toyota นะครับก็ตรงเข้ามาที่งาน m o เตอร์โชว์2 5นี้กันได้เลยครับ